อยากรู้ราคาแทรกเตอร์จอห์นเดียร์ มาฟังกัน ครับ สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ ผมประวิทย์บุญล้ำนะครับ จากห้างหุ้นส่วนจำกัด ชัยรุ่งเรืองยนต์สามสามสามผู้จำหน่ายแทรกเตอร์จอห์นเดียร์ครับ ที่นี่ อำนาจเจริญนะครับชัยรุ่งเรืองยนต์สาขาอำนาจเจริญครับ วันนี้ จะมาเล่าถึง ราคารถแทรกเตอร์นะครับรถแทรกเตอร์จอห์นเดียร์ว่า มีกี่รุ่นนะครับ ยังไงบ้างนะครับ ก็แต่วันนี้จะเห็นว่าเราเอาสี่สิบแรงแล้วก็ห้าสิบแรงนะครับมาเป็นตัว present ก็จะเล่าถึงว่ามีรุ่นไหนบ้างนะครับที่ เริ่มต้นจากรุ่นไหนจากราคาเท่าไหร่นะครับณวันที่ หนึ่งสิงหาคมนะครับในไตรมาสที่สี่นี้ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมนะครับสองห้าหกหกอ่ะเดี๋ยวมาฟังกันเดี๋ยวขอดูข้อมูลนิดนึงครับ โอเคครับก็เดี๋ยวมาดูราคากันนะครับตัวนี้ ใช้เทคโนโลยีนิดนึงนะครับก็จะเป็น iPad นะครับก็จะมี ราคารถแทรกเตอร์จอห์นเดียร์นะครับตั้งแต่รุ่น สามศูนย์สองแปด อี เอ็น นะครับก็คือยี่สิบแปดแรงม้าเนาะ โดยราคายี่สิบแปดแรงม้าเราก็อยู่ที่ สี่แสน เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ สี่แสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท ตัวนี้เป็นราคาเงินสดก่อนนะครับซึ่งลูกค้าสามารถซื้อเป็นเงินสดในราคา สี่แสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทได้เลย ตัวนี้ไม่ได้รวมอุปกรณ์นะครับ ส่วนรถรุ่น สามศูนย์สามหก อี นะครับตัวนี้สามสิบหกแรงม้านะครับก็จะอยู่ที่ หกแสนแปดหมื่นเจ็ดพัน บาทตัวนี้คือรวมอุปกรณ์แล้วนะครับก็คือรถใบมีดผาน นะครับ ต่อมาก็จะเป็นรุ่นยอดนิยมเรานะครับ ห้าศูนย์สี่ศูนย์ ดี จะเป็นตัวนี้นะครับ ดูด้านด้านด้านหลังผมเนี่ย สี่สิบแรงม้านะครับราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับ โอเคส่วนอัตราเงื่อนไขการดาวนะครับก็จะอยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับในแต่ละรุ่นก็จะมีราคาไว้ ให้ดูนะครับว่าเริ่มต้นดาวที่เท่าไหร่ถ้าเป็น ยี่สิบแปดแรงก็อาจจะเริ่มที่ หนึ่งแสนสองหมื่น บาท ถ้า ต่อมาเป็นสามสิบหกก็อาจจะเริ่มต้นที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ส่วน สี่สิบ แรงก็เริ่มต้นที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่น บาทนะครับ ก็จะมีอัตราจาก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ยอดจัดนะครับเงินกู้เนี่ยก็จะไม่เท่ากันนะครับ แล้วก็ดอกเบี้ยที่เราคิดก็คือ สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ถ้า ยี่สิบสี่ เดือนก็จะถูกลงมาอีก ตัวนี้อยู่ที่ สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เริ่มต้นที่ สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าลูกค้าผ่อน สามสิบหก เดือนก็คือ สาม ปีเนี่ย ดอกเบี้ยก็จะอยู่ที่ สามจุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็อัตราการดาวเพิ่ม ดอกเบี้ยก็จะลดลงอีก ยี่สิบห้า สตางค์นะครับ โอเค ถ้าอธิบายแบบ รวบๆนิดนึงก็ ยี่สิบแปด แรง ผ่อนอยู่ประมาณ เจ็ดพันเก้าร้อย นะครับ ถ้าอยากรู้ว่ารายปีเท่าไหร่ก็คูณเข้าไปเลย สิบสอง เดือนนะครับ สามสิบหก แรงก็จะผ่อนอยู่ หนึ่งหมื่นสองพัน นะครับ หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อยเจ็ดสิบ กว่าบาท ถ้าอยากรู้ว่ารายปีเป็นงวดเท่าไหร่เราก็สามารถ คูณเข้าไปได้เลยนะครับ ส่วนตัว สี่สิบ แรงนะครับ ก็ จะเริ่มต้นผ่อนที่ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทนะครับ หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อย กว่าบาท ตัวนี้ก็คูณเข้าไปก็จะรู้ว่า เป็นปีเท่าไหร่เนาะ คูณ สิบสอง เดี๋ยวไปฟังตัว ห้าสิบ แรงกันต่อครับ นี่ตัว ห้าสิบ แรงนะครับ มีใบเสนอราคาเหมือนกันนะครับ ก็มีทำโปรชัวร์ขึ้นมาให้ให้เห็นกันนะครับ ถ้าลูกค้าต้องการหรือสนใจก็สามารถติดต่อเข้ามาหลังไมค์ได้นะครับ แล้วก็ขอข้อมูลกับทางทีมงานได้เนาะ ถ้าเป็น ห้าสิบ แรงก็เริ่มต้นที่ เก้าแสนหนึ่งหมื่น บาทนะครับ ตัวนี้ ดาว ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็อยู่ประมาณ สองแสนสี่หมื่น นะครับ ผ่อนเดือนละ หนึ่งหมื่นหกพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสอง บาทเนาะ สี่สิบแปด เดือนนะครับ ก็ประมาณปีละแสนหกแสนเจ็ดนะครับ ถ้าถ้ารวมๆแล้วนะครับแสนประมาณแสนอ่ะแสนหกกว่ากว่า พอมาเป็นตัว ห้าสิบ นะครับ อีกตัวหนึ่งก็คือ ห้าศูนย์ห้าศูนย์ อี เนาะ ราคาก็อยู่ที่ เก้าแสนแปดหมื่นหกพัน บาท ตัวนี้รวมอุปกรณ์นะครับ รวมอุปกรณ์แล้ว สองชิ้นนะครับ ถ้าผ่อน สี่สิบแปด เดือนก็อยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยแปดสิบเจ็ด บาทนะครับ ตรงนี้ก็ ถ้าต้องการทราบว่างวดรายปีเท่าไหร่แล้วก็คูณเข้าไปเลย คูณ สิบสอง เข้าไปนะครับ โอเค ครับ ตัวต่อมาก็จะเป็น ห้าศูนย์ห้าห้า อี นะครับอ่ะราคาก็จะอยู่ที่ หนึ่งล้าน เก้าหมื่นสี่พัน บาทนะครับ ก็ดาว ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เริ่มต้นที่ สองแสนแปดหมื่น บาท นะ ค่างวดก็จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน นะครับหกร้อยเจ็ดสิบสองบาทถ้าอยากรู้ว่า รายปีเท่าไหร่แล้วก็สามารถเอา เอาค่างวดรายเดือนนะครับคูณสิบสองเข้าไปได้เลย ครับผม เดี๋ยวราคานะครับเห็นแบบนี้นะครับเห็นแบบนี้แล้ว ถ้าอยากรู้อ่าหรือมองไม่ชัดก็เดี๋ยวแจ้งเข้ามาหลังไมค์นะครับกับทีมงานก็จะให้ข้อมูลได้แล้วก็ ฝากติดตามนะครับ ชัยรุ่งเรืองยนต์สามสามสามนะครับอ่าแล้วก็ Facebook เพจ Facebook เนาะจอห์นเดียร์ชัยรุ่งเรืองยนต์ สาขาอำนาจเจริญนะครับ หน้าตาอย่างนี้เลย แล้วก็ฝากอีกช่องทางหนึ่งก็คือ YouTube นะครับ YouTube ของ จอห์นเดียร์ ชัยรุ่งเรืองยนต์นะครับ สาขาอำนาจเจริญ โอเควันนี้ มาเสนอราคานะครับมาพูดถึงราคาว่า ถ้าลูกค้าอยากจะผ่อนงวดหรือว่าต้องการส่งเนี่ย ต้องส่งยังไงนะครับ โอเค วันนี้ผมประวิตรบุญล้ำนะครับก็ ต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ